อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ ได้ต้องโควิด
อร่อยกินหมูกระทะ โอ้ เผยผมจังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวมาเห็นหน้าเห็นตากัน มันอาจจะมืดจังหน่อย กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุภูสุคนนะครับอยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel ของเราครับพี่น้อง มื้อนี้อยากกินหมูกระทะครับพี่น้องนะ โบกันไร ตอนนี้กำลังย่างอยู่หมวดที่อยู่ในหม้อครับมากินก่อนพี่น้อง ผัดขี้ริ้วนะครับนี่ เดี๋ยวถามซุปจังหน่อยกัน ต้องอย่างอื่น กินเลยครับพี่น้อง มาเลย กินตั้งแต่พูดครับพี่น้องตั้งแต่วันในค่ำหมดละจนค่ำจนปานนี้ล่ะ เลยมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งเลยใกล้อิ่มแล้วนะครับพี่น้อง ให้ผมยังไงกันข้างหลังครับข้างหลัง อะไรก็ไม่รู้มาหลังเรื่องเอาโลดข้างหลังนะครับนี่ อะไรก็ไม่รู้ดูเอาโลดพี่น้อง ก่อนกิน1 เม็ดนะครับหรือว่ากินเรียบร้อยแล้วก็จัดอีกสัก1 แก้วนะครับพี่น้อง โบหลายนี่ ขออร่อย จัดพี่น้อง แฮมพริกสดพี่น้อง สุดยอด อ่ะเดี๋ยวกินก่อนจะข้าวพี่น้องเดี๋ยวมาถ่ายตอน เปลี่ยนมุมนะครับพี่น้องมุมนี้อาจจะ มีความชัด มีความเป็น HD ขึ้นมานิดหน่อยครับพี่น้องมีความชัดจังหน่อย นี่ครับ ผ้าคีริ้วนะครับ ที่เขาว่ากันไปตั้งแต่รอบที่แล้ว มันในเวลานะครับพี่น้อง มันในเวลาแล้ว ควนถวดพี่น้องควนถวดเบิ้งครับ ควน บ่เป็นอย่างพี่น้องบ่ได้เป่าบ่ได้เป่ากินเลยยามันลวกลิ้นยามันลวกกันเหงือกพองนะครับ มา one two three ใส่เข้าไปรวด บอกคำเดียวพี่น้องฮ้อน น้องๆหนูๆหรือไผที่เบิ่งอยู่นะครับอย่าเฮ็ดตามนะครับพี่น้องโอ้ดอกเมื่อกี้มันฮ้อนคักอีหลีนะ มีสิทธิ์แบบ เหงือกพองได้เลยนะครับพี่น้อง แต่สำหรับแซมพ่อบ้านอินดี้ ทนได้ครับพี่น้อง เรากินมาเยอะ วาซานสินดง นี่ครับพี่น้องเส้นใส แฮมของฉันอยู่ไหนมาแล้วครับพี่น้อง คุณแน่นะครับ จัดไป เอาอีกแล้วครับ เอาแซ่บ ครับ มาพี่น้อง ต่อนะครับนี่ทานหนวดหมึกมันสุกก่อนนะครับพี่น้อง รอหนวดหมึกมันสุกก่อนนะครับ ให้ได้ของเฮา ให้ได้ของแซมพ่อบ้านอินดี้ มาพี่น้อง มาพี่น้องช่วงรอนะครับไอ้นี่ช่วงรอหนวดหมึกสุก จัดไป ก็ได้นั่งกันมาโดนเติบนะครับพี่น้องมา ให้ไล่แล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับพี่น้อง กับแค่ประมาณนี้ อย่าคิดนะครับอย่าคิดว่าผมสิกินเบิดอันเดียวเดี๋ยวผมหั่นนะ <laughs> มันอันใหญ่มันยังมันสิปากโค้งมันห่อน จะหั่นสัก3ท่อนพี่น้อง นี่ครับ ได้หั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ3ท่อน ก่อนจะปิดคลิปนี้ไปนะครับพี่น้อง ลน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 พี่น้องลนลนอ่ะ จัดไปหนึ่งดอก นะ เนี่ยครับ หนวดหมึกที่เขานั่งต้มนั่งลวกนั่งย่างนั่งจุ่มอยู่ในหม้อมาพี่น้อง จัดไป กรอบแน่น ดีหลีพี่น้อง เดี๋ยวหมูสิไหมหมูสิไหม จัดหมูยักบาทพี่น้องเอาหมูยักบาทพอกัน จัดไป หมูพริกไทยดำก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะจัดหนวดมือจักหนวดพี่น้อง ก่อนเขาถือได้กันไปมื้อนี้ แล้วก็ไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้าแต่อีกมื้อใดดอกครับพี่น้องช่วงนี้ จัดไปกับแซมพ่อบ้านอินดี้ หนวดปลาหมึกกรอบกรอบพี่น้องหนวดปลาหมึกยักษ์เอ้าโอ้มื้อนี้เริ่มติดไมค์นะครับเสียงอาจจะเบาแน่หรือว่าดังแน่กะขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีอย่างหลายคือเก่านะครับสำหรับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel กะ มีแนวมาฝากก่อนครับคือเก่าพี่น้อง หลังจากจัดมื้อหนักๆแบบนี้แล้ว นะครับก่อนนอน หนึ่งแก้วนะครับพี่น้องหนึ่งซองหนึ่งแก้วนะครับเพอร์พีซนะครับพี่น้อง เพอร์พีซ ดีท็อก กินทลายพุงแน่นอนครับ ตอนเช้ามาจิตโล่งท้องสบาย ต้องลองครับพี่น้อง อย่าฟังแค่อย่างเดียวแล้วก็ไปคิดต้องเอาไปลองนะครับ อ่ะ แต่อีกตัวหนึ่ง เอชชวนครับนี่ก่อนมื้อหนักๆแบบเนี้ยก่อนที่มากินหมูกระทะหรือว่ากินมื้อหนักๆนะครับเป็นอาหารเย็น แทงอาจจะ สปอตไลท์ข้างล่างอาจจะแทงตาเนี่ยนะครับพี่น้องนี่ จัดไปสักหนึ่งเม็ดนะครับพี่น้องช่วยบล็อก burn ไขมันแล้วก็ ที่จะต้องออกกำลังกายอยู่ตลอดนะครับเพื่อกระสีออกสีอะไรซอยบล็อกซอย burn ถือว่าดีโอเคเลยทีเดียวเชียวนะครับ คู่ เนี่ยคู่นี้นะครับ คู่ฟินคู่จิ้นในการกินเลยแบบ ยานอ้วนนะครับพี่น้องไปบ่บ่หลายเก็บ สำหรับมื้อนี้กะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แซมพ่อบ้านอินดี้ Channel เจ้าพี่น้อง